สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปส่องรถนะคะ เราจะไปเราชอบชมรถ <laughs> ไปชมรถนะคะ แต่เราไม่ซื้อนะคะ ไปชมเฉยๆ อู้ดูวิวข้างหน้าสวยสวย เห็นไหมคะ ตะวันกำลังจะตกดินนะคะ ตอนนี้ ประมาณสามโมงนะคะ สามโมงสี่สิบห้านะคะ ตอนนี้ เห็นไหมคะ อุ้ยตะวันสวยกำลังจะตกดินนะคะ ตกไปแล้ว แต่ตกไปแล้วนะ เห็นเราเห็นแต่สีแสงเขาอยู่ ลงไปแล้วนะคะ ตะวัน ตะวันทอแสงยามเย็น ตะวันตกดิน ว้าว ดูนะคะทั้งหน้านู่น งามไหมคะพี่น้อง สีเหลืองอ๋อยเลย ว้าวว้าวว้าว เราขับรถ ไปในทางที่ ตะวันตกนะคะ ขับรถไปทิศตะวันตกนะคะ เขาก็เลยเห็นแบบนี้ โอ้ยงามงาม อุ้ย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  สวยจังเลย วักเก็ต ตรงโน้นนะสวยสวยพี่น้อง แต่เสียดายเรามาไม่ทันเขาตกดิน เขาตกไปก่อนแล้วนะคะ ก็เลย เห็นแค่ตรงปลายปลายเขานะคะตรงโน้นเห็นไหมคะ ปอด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 ตรงนู้นสวยมากเลยพี่น้องดูสิโอ้ อยู่ยอดไม้นู่น โอ้ยคุณพ่อบ้านขับไหวไหว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้พี่น้องข้างหน้าสวยมากเลย ว้าวว้าว perfect อกติ ว้าวว้าวว้าว fin jättefin รถช่วงนี้จะเยอะนะคะ เพราะว่าคนเขากำลังกลับบ้านกันนะคะ ดูดิ สีสวยมากเลย ฮ่าฮ่า ว้าวว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ดูข้างนี้ข้างนี้ยิ่งสวย พี่น้อง ไม่เห็นแล้ว ไปข้างหน้าดีกว่า ตอนนี้เรามาชมรถนะคะ อุ้ย มีมินิด้วย พี่น้องดูมินิคันนี้สวยสวย mini cooper นะคะ นี่ ว้าว น่ารักจังเลย แต่เป็นเกียร์กระปุกนะคะ เป็นเกียร์กระปุก เป็นไม่เป็นออโตมอตนะคะ เป็น เกียร์กระปุก สวยสวยจังเลย ไหนคุณพ่อบ้านเขาจะไปดูคันไหนเดี๋ยวไปตามเขาไป นี่คุณพ่อบ้านเขามาดูคันนี้นะคะ เป็น มาสด้า สีดำ คันนี้เป็นเมนวลนะคะ ว้าว สวย ดิฟีนที่รัก มาสด้า ซี เอ็กซ์ ห้า นะคะ ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ Fam Mazda อุ้ย สวยมากเลยคันเบลอเลยชอบ คุณพ่อบ้านเขาชอบนะคะ Inte bra แดนที่รัก
Hela huvudet.
อ๋อ แต่เขาเป็นสีสีเขาด่าง พี่น้องดูแบบนี้ เกิดจากอะไรไม่รู้ นี่ สีตกสะเก็ดหมดแล้ว แต่สวยนะคะ คันใหญ่มาก เบาะเป็นสีขาวนะคะ คันเบลเลอร์เบอร์เตอร์เลย คันใหญ่มากเลยนะคะ แต่สีโดนสีตกสะเก็ดแล้ว อันนี้เป็นรถมือสองนะคะพี่น้อง มาสด้า อันนี้ขายไปแล้วนะคะ คันอย่างใหญ่เลย โอ้ย บัตโน่บัตโน่ ว้ามาดูคันนี้ น่ารักมากเลย คันนี้น่ารักค่ะ แต่เขาขายไปแล้วนะคะ อุ้ยน่ารัก น่ารักจังเลยอ่ะ คันนิดนึง เออเย็ด อ๋อ มัวมัวเป็ด อ๋อ เป็น เป็นรถไอ้นี่นะคะ ขับความเร็วไม่ ไม่เกินสี่สิบห้า อันแดนโอเค ไม่เกินสี่สิบห้านี่ เป็นรถแบบนี้นะคะ มาสด้าอีกคันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า เหมือนกันนะ แต่เป็นสีขาว อุ้ยตรงนี้สวย เบาะก็สี เบาะเป็นสีดำนะคะ โอ้ยสวยงามค่ะ สวยงามนะคะ สีขาว แจ่มกว่าสีดำคันเมื่อกี้อีกนะคะ ไอ้ไอ้
Jag bara titta lite.
<laughs> ส่วนอันนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู สีขาว ฝั่งนี้เป็นสีขาวหมด พี่น้องคันนี้ mini cooper นะคะ สีขาวสวยๆ ดูดิ อยากได้อ่ะ ป้าป้าปกป้องซื้อให้หน่อยชี <laughs> จะเปลี่ยนนะคะ ถ้าเปลี่ยนก็จะมาเอาคันนี้เลยสีขาวเนี่ย สวยสวยพี่น้องดูนะ ราคาเขาอยู่ประมาณ สอง สองแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยนะคะ ส่งเดือนละสอง สองพันเจ็ด สวยมากเลย คันสูงสูงเนี่ย เดี๋ยวลองเข้าไปนั่งดีกว่า เข้าทางไหนเนาะ นี่ดูเบาะนะคะ เบาะ เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งดีกว่า อุ้ย เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่ เข้ามาแล้ว อยากได้ก็อยากได้อยากได้ เป็นเกียร์ ออโตมอตนะคะ
Hur känns den?
Jättebra สูงกว่าของเรานะคะใหญ่กว่า เราจะมาเปลี่ยนเอาคันนี้ เลลี่กระดอนอินเนี่ยมัน jättefin บอกสามีบอกคุณพ่อบ้านว่าสวยเนี่ยข้างในก็อลังการงานสร้างมากนะคะ
Det lyser.
อ๋อเดี๋ยวเฮียล่ะ
Alltihopa, hela karossen.
อ๋อ เนี่ยเป็นสีนะคะตรงนั้นก็เป็นสีเป็นไฟรถน่ะสวยสวยว้าอยากได้จังเลยอ่ะ อยากได้อยากได้เบาะก็น่ะดีนะคะเบาะก็น่านั่งดูที่ วัชกูด หรือคอมเมนต์เนี่ย เป็นไฟเป็นอะไรสวยงามนะคะ พี่น้องลืมเห็นตรงนี้หลังคาเปิดประทุนด้วย <laughs> โอ้ยอยากได้จังเลยอ่ะ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเอา <laughs> ชอบชอบ สวยสวย เราก็มาแวะนะคะร้านไทยฟู้ด สุขเกษม ร้านอาหารไทยนะคะที่ Mullsjö นะคะ หลังจากที่เราไปชมรถนะคะเราชมอย่างเดียว อุ้ยยังมีหิมะเต็มอยู่เลยนะคะตรงนี้ ไปค่ะเข้าไปข้างในร้านนะคะ Välkommen
Välkommen.
Tack Hej hej สวัสดีค่ะ
ใครวะ
สวัสดี
ทำไมหายไปตั้งนาน
หายไปสิไม่ค่อยมีเวลาเวลา
สวยเหมือนเดิม
ขายดีไหม
ก็พอขายได้
ขายได้ใช่ไหม
อืม
ดูนะคุณพ่อบ้านจะกินอะไร
คุยโทรศัพท์อยู่นะ
ฮะ คุยอะไรเราถ่ายวิดีโอ
วันนี้ไม่ได้เขียนคิ้วเลย
จะถ่ายเจ้าของร้านอยู่เนี่ย กินอะไรดีอ่ะตัวเอง
กำลังคุยกับแฟน
อ๋อ สวัสดีค่ะ เออน่ารัก
กลับถึงบ้านพอดีเลิกงาน
อ๋อ
อืม
ขอชิมสักชิ้นนะคะอันนี้นะคะขอเขาชิมนะคะขอเขาชิม นี่เราก็ถ่ายบรรยากาศภายในร้านนะคะ ร้านเขาก็สวยงามตามภาพเลยนะคะ เราก็ตอนนี้เราก็รออาหารนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เขาสวัสดีเรานะคะ เราก็เลยสวัสดีเขา สวัสดีค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศในร้าน เราก็นานๆทีถ้าผ่านมาเราก็มาอุดหนุนนะคะ เราก็อุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะ ไทยกินไทยใช้ <laughs> อุดหนุนกันไปนะคะพี่น้อง สวยงามนะคะ สวยงาม มามาดู มาเทียบความสวยกับ กับคนนี้ ฮัลโหล ใครสวยกว่ากันเนี่ยคนเนี้ย คนนี้สวยกว่า ฮัลโหล ฮัลโหล ขอให้ถูกหวยนะ นะ <laughs> ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง กำไร กำไร สวัสดีค่ะ คนนี้เขาชื่อกำไรนะคะ ขอให้ถูกหวยนะ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ นะ นะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะกำไร ไม่งั้นก็ขอให้ถูก เอ่อ H H ให้เล่น ให้เล่น ให้ได้ หรือไม่ก็ เอ่อ นั่นแหละ นั่นแหละนะ ให้โชคดีนะ สวยนะน่ะเราน่ะ ขอบคุณมาก นี่เราได้นี้มานะคะ พะแนงนะคะ เราได้พะแนง แล้วก็ข้าวนะคะ คุณพ่อบ้าน คุณพ่อบ้านก็จะเป็น เปิดดูก่อน เป็นไก่ค่ะ อุ้ย หน้าตาน่ากินมากเลย กรอบนะเนี่ย ของเราพะแนงนะคะ พะแนงเต็มเลยนะคะ สองร้อยนะคะ สองร้อยไม่แพงค่ะ สองร้อยกว่าบาท เฮ้ย ไม่ใช่สองร้อยกว่าบาท สองร้อยโคครูเนอร์ พูดผิด